ต่อกันที่เรื่องที่หลาย
ดีจริง ๆ เลย
ๆ คนถามมาค่ะว่าอาการของลูกพี่เวอร์จิล ฟานไดค์เป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ถูกส่งกลับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องอยู่รับใช้ทีมชาติต่อโดยโรนัลด์คูมันเองเนี่ยอนุญาตให้ฟานไดค์แล้วก็แฟรงกี้เดยองเนี่ยกลับไปพักฟื้นร่างกายที่สโมสร ก่อนกำหนดนะคะหลังจบเกมที่เอาชนะฮังการีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็คือผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปเรียบร้อยแล้วไงแม้จะเหลือเกมสุดท้าย ซึ่งคูมันเองก็บอกว่าก็เป็นเรื่องดีสำหรับทั้งคู่ที่ถูกปล่อยตัวออกจากแคมป์ตอนนี้ ซึ่งการตัดสินใจเกิดด้วยเหตุผลทางการแพทย์ผลประโยชน์ของผู้เล่นต้องมาเป็นอันดับแรกนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เลยกังวลว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ฟานไดค์อ่ะจะแบบเหมือนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าเจ็บมากหรือเปล่า ซึ่งตามข่าวที่ออกมานะคะ ก็คือไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเยอะค่ะ มันเป็นอาการล้า แล้วก็ป้องกันเอาไว้ก่อนจากการกรำศึกหนักของนักเตะ คืออันเนี้ยทีมชาติกับสโมสรก็คงเห็นร่วมกันว่าเอาก็ในเมื่อผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้แล้วและเหลืออีกเกมหนึ่งและไอ้เกมที่เหลือจากเนี้ยทางฝั่งของสโมสรก็คือฟานไดค์ก็เป็นกำลังหลักสำคัญ
ครับ
แล้วก็ยิงยาวอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งกลับสโมสรให้ได้ไปพักฟื้นฟูร่างกายน่าจะดีกับนักเตะมากกว่ารวมถึงตัวของแฟรงกี้เดยองด้วย
อืม
นะคะ อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไป ส่วนเดอะซันอันนี้มาจากเดอะซันนะคะ ก็ต้องย้ำว่ากรองเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่กรองนิดนึง
ครับ
กรองหารหารหน่อย
เชลซีเหรอครับ
นะคะเชลซีค่ะ สนใจที่จะคว้าตัวเคเลเฮอร์ไปร่วมทีมเชลซีเอาอีกแล้วเหรอผู้รักษาประตูเนี่ย
<coughs> เปลี่ยนโกลแล้ว
เออนะซึ่ง
ชื่อชื่อแรกเขาชื่ออะไรนะ
ควิฟ
ควิฟ
ควิวินไง
คิวินคาร์เฮอร์
ควิฟ เออน้องควิฟน้องควิฟนะคะ
น้องควิฟ
ก็คือหลังจากที่ก็มีข่าวมาตลอดว่าเคเลเฮอร์เองก็อยากจะไปเป็นมือหนึ่งที่ใดที่หนึ่งสักที่นะ แต่ว่าด้วยความว่าความยอดเยี่ยมของเคเลเฮอร์อะลิเวอร์พูลอะหนึ่งตั้งราคาไว้สูง ก่อนหน้านี้สองฤดูกาลก่อนยี่สิบล้านปอนด์
โอ้โห
คิดดูว่าตอนเนี้ย
แต่ฝีเท้าเขาฝีมือเก่งมาก
เนี่ยตอนนี้นี่นะว่าต้องมีสามสิบให้เดานะ ต้อง
ผมให้สี่สิบเลยนะ
เออสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ถึงจะยอมปล่อยอะนะคะ
เรื่อง คือถ้าเป็น feel นี้นะ ยิ่งถ้าไปอยู่นอกอังกฤษนะ
อืม
ผมว่าเขา เขาเต้ยได้เลยนะ เพราะว่าเรื่องการปิดมุมเนี่ย ถ้าเรามองไปที่ specialist อะเขาเก่งมาก
เชื่อไหมว่าเคเลเฮอร์มีมีเวลาบังเขาเรียกอะไรเซฟจุดโทษอะพี่ว่าเคเลเฮอร์ดีกว่าอลิสันเบเกอร์อีก
อ่าแน่นอน พวกโก บางทีโกมือสองมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ จริง ๆ
จะมี
ถ้าเอาในบางมุมนะแต่โอเคอลิสันเบเกอร์ก็ในเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไร
ความพิเศษ
แต่เคเลเฮอร์เนี่ยลิเวอร์พูลโชคดีขนาดไหนอะปกติเวลาผู้รักษาประตูมือหนึ่งบาดเจ็บอะทีมอื่นนี่คือนึกออกปะ
เป๋
โอ้โหเครียดเลยอะทำไงดีเมื่อไหร่มือหนึ่งจะมานี่ตอนนี้ชิลเลยอะแทบจะบอกว่าเออไม่เป็นไรพ่อหมีพักยาวๆนะไม่ต้องรีบกลับเคเลเฮอร์ก็คือแบบยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยตามข่าวก็คือเชลซีเนี่ยสนใจนะคะแต่นี่มาจากเดอะซันนะย้ำอีกทีคุณผู้ชมเดอะซัน
อ่า อืม ครับ ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะต้องการอยู่ที่สามสิบห้าล้านปอนด์นี่ไง
อืม
แล้วก็ต้องแย่งกับสองทีมจากอิตาลีที่สนใจก็คือทั้งยูเวนตุสแล้วก็นาโปลีซึ่งถ้าลิเวอร์พูลจะขายนะไม่ขายเขาเรียกไม่ให้เป็นหอกข้างแคร่หรอก
ครับ
ไม่ขายเชลซีหรอกถูกปะ
อืม
ถ้าเลือกได้ก็ต้องขายให้แบบต่างลีกไปเลยนะคะ
เหรอฮะ
แต่ว่าอย่างนั้นนะ
อืมเอาแล้วอย่างคริสตัลพาเลซอะไรอย่างเงี้ยยังโอเค ก็เล็กกว่า
แล้วว่าถ้าลิเวอร์พูลเลือกได้ขายขายต่างลีก อืม
โอ้ยมันจะมีทางเลือกอะไรขนาดนั้น
ใช่ มันก็ไม่ <laughs> ใช่อะไรหรอกไม่ใช่มัน เฮ้ยอย่างเคลาเฮอร์เนี่ยเราว่ามีนะ
เอาแต่ถ้าสมมติมันไม่มีใครซื้อทำไง เขาจะอยู่ต่ออย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆเขาก็อยู่ต่อมาหลายฤดูกาลแล้วนะ
อืม
ไอ้ที่เขาจะย้ายเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งสองปีเดี๋ยวก่อนนะปีที่ลิเวอร์พูลมาไทยอ่ะปีนั้นปีอะไรอ่ะสองปีก่อนสามปีก่อน
ที่เจอแมนยูเหรอ
หนึ่งสองปีก่อนอ่ะ
อ่า
เออ
คุณวินิจครับเหรอ
<laughs> นั่นแหละแต่คิดว่าสิ้นซีซั่นเนี้ยหมดซัมเมอร์เนี้ยน้องน่าจะไปค่ะเพราะมันมีเรื่องของมามาดัสวิลลี่ที่เซ็นมาก่อนแล้วไง
ครับ อืม อ๋อเออ
เออเขาจะยอมเคเลเฮอร์จะเป็นมือสามเหรอ
โอ้
มามาดัสวิลลี่จะเป็นมือสามเหรอ
ฝีมือขนาดนี้นะ
มันไม่ได้อ่ะเออนะ
อืม
ก็ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ครับ
ส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่าล่าสุดนะคะก็มีเปิดตัวหนังสือไปนะที่ที่บ้านเกิดแต่งตัวหล่อเชียวแต่เขาบอกว่าเนี่ยก็ซาร่าก็บอกนะว่าไม่อยากให้มาเปรียบเทียบโอมามามูสกับตัวเขาเองคือมามูสเองทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากแล้วก็ดันมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะดึงมามูสไปทดแทนซาร่าในอนาคตด้วยนะคะโดยทางซาร่าเองก็แบบบอกว่าเนี่ยมีนักเตะจากประเทศอียิปต์และจากชาติในย่านอาหรับเพียงไม่กี่คนไม่กี่คนที่ไปเล่นในทวีปยุโรปแล้วก็สู้อย่างหนักจนประสบความสำเร็จและมามูสก็เป็นหนึ่งในนั้นผมคิดว่าเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะคนสำคัญกับต้นสังกัดของเขาและทีมชาติ แต่ผมไม่อยากให้มาเปรียบเทียบกันเพื่อเขาอ่ะจะได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น
อืม
คือตอนนี้บางมามูสบางแบบ social media บางบาง ที่ทำเป็นฟุตบอลบางอันเขาเรียก Prince of Egypt นะ
อืมนิวปรินอะไรเงี้ย
เป็นแบบอย่างโมเป็น King ไง
อ๋ออ่า
เนื้อไหม คนนี้เป็นแบบ Prince ก็คือคนต่อไปที่จะแบบ
นี่ก็ถือว่าช่วยน้องอ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ไม่ให้ไอ้นี่มาก
โมเองก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าการที่คุณไปเปรียบเทียบ กันเนี่ยมันทำให้เขาเจอความกดดันตลอดเวลาและมันไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวนักเตะเลยมันทำให้เขาโดนเอาไปเปรียบเทียบกับนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก
อืม
ในตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขาเพิ่งอยู่ในช่วงต้นๆของอาชีพการค้าแข้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้เขาได้ใช้แบบ ชีวิต enjoy ประสบการณ์มีความสุขไปกับมันแล้วก็ไม่อย่าเอาเรื่องผมไปเกี่ยวข้องกับเขาเลยจะดีกว่า
อืม อืม ก็อียิปต์ด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
อืม